เรามาเริ่มต้นกันกับกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในห้วงของปีมหามงคลกันก่อนนะครับ ไปกันที่จังหวัดพัทลุงครับ โดยจังหวัดพัทลุงจัดพิธีลาสิกขาโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาการประเรียนวัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวงจังหวัดพัทลุงนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง ปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส และมีพระปริยัติ วชิโรดมเจ้าคณะจังหวัดพัทลุง ประธานฝ่ายสงฆ์ มอบเกียรติบัตรให้กับผู้บัญชา ผู้บรรพชาสามเณรจำนวน แปดสิบห้า รูป ในพิธีลาสิกขาโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นประธานฝ่ายสงฆ์ให้โอวาทประกอบพิธีลาสิกขา ซึ่งได้มีการบรรพชาอุปสมบทในระหว่างวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ถึง สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยไม่ถือเป็นวันลาเสมือนเป็นการปฏิบัติราชการ และได้รับเงินเดือนตามปกติ ทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค เพื่อส่งเสริมให้บุคลากรภาครัฐ ภาคีเครือข่ายภาคเอกชน และประชาชนได้มีโอกาสแสดงความจงรักภักดีรวมทั้งได้ศึกษาเรียนรู้หลักธรรมในพระพุทธศาสนา และสามารถนำมาปรับใช้เป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวัน รวมถึงเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีคุณธรรม จริยธรรมและศีลธรรม ตลอดจนบิดามารดาผู้ปกครอง และพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสร่วมบำเพ็ญกุศลเกิดความรักความผูกพัน ความใกล้ชิดกับวัดและศาสนา และเป็นการสร้างความรักความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคมไทย รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงยังได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการ ซึ่งนับเป็นการฝึกฝนฝึกปฏิบัติ ให้รู้จักมีความมานะอดทน และยังขอให้หลังจากลาสิกขาไปแล้ว ได้ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นอย่างดี นำหลักคุณธรรมจริยธรรมที่ได้ศึกษามาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงานหรือครอบครัว และอวยพรให้ทุกคนมีความสุข เดินทางกลับบ้านไปหาครอบครัวโดยสวัสดิภาพครับ